ยกระดับทุกโอกาสการลงทุน ด้วยความเชี่ยวชาญมาตรฐานระดับโลก ลงทุนกับบลจ. Principal
สวัสดีค่ะท่านผู้ชม ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Principal Investment Opportunity รายการที่จะพาทุกคนมาค้นหาโอกาสการลงทุนทั่วโลก และวันนี้ทุกท่านอยู่กับพันพันกรกมลกิติพัฒนานนท์ Investment Strategist พร้อมกับทีมงานทุกท่านค่ะ ในช่วงที่ผ่านมาหลาย ๆ คนก็ต่างจับตาข่าวการอัปเกรดของตลาดหุ้นเวียดนามใช่ไหมคะ แน่นอนค่ะว่าฟุตซี่เนี่ยได้อัปเกรดตลาดหุ้นเวียดนามเข้าสู่ตลาด Emerging Market อย่างเป็นทางการเมื่อต้นเดือนตุลาคมที่ผ่านมา ซึ่งจะดึงดูดเม็ดเงินลงทุนต่างชาติได้อย่างไร หุ้นกลุ่มไหนได้ประโยชน์และอนาคตของตลาดหุ้นเวียดนามเป็นอย่างไร เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ จะเรียกว่าเป็นไปตามคาดก็ว่าได้ กับผลการพิจารณาที่ประกาศอย่างเป็นทางการว่าตลาดหุ้นเวียดนามเนี่ยได้รับการอัปเกรดสู่ Emerging Market หรือตลาดหุ้นเกิดใหม่เป็นที่เรียบร้อย โดยตามไทม์ไลน์ของเวียดนามก็จะเข้าไปมีน้ำหนักในดัชนี FTSE Emerging Market ในช่วงเดือนมีนาคมปีหน้า แต่จะมีน้ำหนักอยู่เท่าไหร่นั้นอาจจะต้องติดตามความคืบหน้าอีกครั้ง อย่างไรก็ตาม Fund Flow เนี่ยก็มีแนวโน้มที่จะกลับเข้าสู่ตลาดเวียดนามทั้ง Passive Fund และ Active Fund ประมาณ 5-6 พันล้านดอลลาร์ ก็เรียกได้ว่าในระยะข้างหน้าเนี่ยตลาดหุ้นเวียดนามเนี่ยมีปัจจัยบวกรออยู่แล้ว ซึ่งการอัปเกรดครั้งนี้นะคะ ก็จะปูทางไปสู่ MSCI Emerging Market ด้วย ซึ่งแน่นอนว่าก็จะดึงดูดเม็ดเงินลงทุนเข้ามาเพิ่มเติมได้อีกด้วยค่ะ โดยหุ้นกลุ่มหลักที่มีแนวโน้มที่จะได้รับประโยชน์จากเม็ดเงินลงทุนจากต่างประเทศนะคะ ก็จะเป็นหุ้นกลุ่มขนาดใหญ่ที่มีสภาพคล่องสูง แล้วก็มีปัจจัยพื้นฐานที่ดี เช่น กลุ่มธนาคาร ซึ่งในกลุ่มนี้เองนะคะ ก็ยังเป็นสัดส่วนหลักของพอร์ตการลงทุนของกองทุน Principal VNEQ ของเราด้วยค่ะ เนื่องจากมีน้ำหนักอยู่ในตลาดหุ้นค่อนข้างสูง แล้วก็มีเป้าหมายของกองทุนประเภท Active ค่ะ เดี๋ยวเรามาต่อกันที่ตลาดหุ้นเวียดนามในช่วงที่ผ่านมาเป็นอย่างไรบ้าง ก็ในช่วง 8 เดือนของปีนะคะ ตลาดหุ้นเวียดนามเนี่ยปรับตัวขึ้นมาแล้วถึง 33%ก็ขึ้นมาประมาณ 400 กว่าจุด แต่ถ้าเราไป break down ดูก็จะเห็นว่าแค่หุ้นวินกรุ๊ปกับวินโฮมเนี่ยก็contribute ให้กับตลาดไปแล้วเกือบ 1 ใน 3 แต่ถือว่า Market Breadth เนี่ยดีกว่าก่อนหน้านี้นะคะ เพราะว่าอีกส่วนหนึ่งก็มาจากหุ้นกลุ่มแบงค์ที่ปรับตัวขึ้นมาได้ดีในช่วงเดือนสิงหาคมที่ผ่านมา แล้วก็มีกลุ่มอื่นๆเนี่ยปรับตัวมาอีกประมาณ 100 กว่าจุดค่ะ ตลาดหุ้นเวียดนามเนี่ยปรับตัวขึ้นมาตั้งแต่ต้นปีประมาณ 30%หลายคนก็มีคำถามในใจใช่ไหมคะว่ามันเป็น bubble หรือเปล่า ก็ต้องบอกเลยค่ะว่าตลาดหุ้นเนี่ยปรับขึ้นมาในครั้งนี้นะคะ มันหนุนด้วยปัจจัยพื้นฐานภายในประเทศที่ดีเป็นหลัก และการปรับตัวขึ้นมาก่อนหน้านี้เนี่ยมันกระจุกแค่หุ้นบางกลุ่มไม่กี่ตัว ถ้าเราเอาข้อมูลเอาตัวเลขมากางดูเลยเนี่ยดูจากฝั่งซ้ายก่อนนะคะ ก็จะเห็นได้ว่าตลาด bull market ของเวียดนามเนี่ยเกิดขึ้นหลายครั้งแล้ว ไม่ใช่แค่ปีนี้ปีแรก บางช่วงเนี่ยปรับตัวขึ้นมาถึง 91% ในช่วงปี 2020 ถึง 2022 ในช่วงที่สหรัฐมีการผ่อนคลายนโยบายทางการเงินนะคะ และอีกช่วงหนึ่งก็คือช่วงปี 2016 ถึง 2018 ที่มี China Plus One หรือการย้ายฐานการผลิตออกจากจีน ตลาดหุ้นเนี่ยก็ปรับตัวไปถึง 78% แต่ถ้าเราดูในแง่ของ EPS นะคะ ในช่วงของตลาดปรับขึ้นครั้งก่อนๆเนี่ยจะเห็นได้ว่า EPS เนี่ยไม่ได้โต การที่ตลาดปรับขึ้นมาเนี่ยมันไม่ได้มาจากปัจจัยพื้นฐานภายในประเทศ แทบจะมีแต่ปัจจัยภายนอก แต่อยากให้ดูสิ่งนี้ว่าในปีนี้เนี่ยมันต่างไปก็คือว่าตลาดหุ้นเนี่ยมันปรับตัวขึ้นมาพร้อมกับกำไรที่ปรับขึ้นมาด้วยค่ะและถ้าเราไปดูในแง่ของ valuation นะคะ โดยรวมเนี่ยก็ยังเทรดกันที่ระดับแถวๆค่าเฉลี่ย บาง sector เนี่ยต่ำกว่าด้วยซ้ำ และการที่ตลาดปรับขึ้นมามากกว่า 30% ตั้งแต่ต้นปีนะ หลายๆท่านก็ยังจะทราบอยู่แล้วว่า หุ้นตัวที่ดันตลาดหลักๆ ก็คือ Vingroup และ Vinhome ซึ่ง 2 ตัวนี้เนี่ยถ้าไปดู valuation ก็อาจจะพุ่งไปถึง 40-50 เท่า ราคาหุ้นเนี่ยปรับตัวขึ้นมาเป็นหลัก 100% ดังนั้นเนี่ยมันไม่ใช่แค่ว่าตลาดหุ้นเนี่ยปรับตัวขึ้นมาเยอะมันจะเป็น bubble เสมอไป เวียดนามเนี่ยก็ยังมีหุ้นหลายตัวที่พื้นฐานดีกำไรดี แต่อาจจะยังอยู่นอกเรดาร์ของนักลงทุน ดังนั้นเนี่ยเรายังมองว่าตลาดหุ้นเวียดนามยังมี upside ให้เติบโตได้อีกค่ะถัดมานะคะก็อยากจะให้ดูภาพรวมของเศรษฐกิจของประเทศเวียดนามในช่วงที่ผ่านมา ต้องบอกว่ารัฐบาลเวียดนามเนี่ยเขาเอาจริงเอาจังในด้านการเติบโตของเศรษฐกิจมากๆก็มีการตั้งเป้าการเติบโตของ GDP ปีนี้ไว้ที่ 8% และปีหน้าเนี่ยที่ระดับ Double Digit เลยนะคะ การที่จะบรรลุเป้าหมายนะคะ ก็มีการออกแผนการลงทุนในประเทศต่อเนื่อง โดยเฉพาะด้านโครงสร้างพื้นฐาน ยกตัวอย่างเช่นทางรถไฟเชื่อมต่อระหว่างเวียดนามกับจีน ซึ่งเป็นเส้นทางที่ผ่านศูนย์กลางการผลิตที่สำคัญของเวียดนาม ก็เป็นที่ตั้งของบริษัทระดับโลกนะคะ อย่าง Samsung หรือ Foxconn และเดือนสิงหาคมที่ผ่านมานะคะ ก็มีการประกาศลงทุนโครงสร้างพื้นฐานใหม่มูลค่ากว่า 50,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐในช่วงปี 2025 ถึง 2030 250 โครงการ ก็ครอบคลุมทั้งโครงสร้างพื้นฐานทางการขนส่ง คมนาคม การศึกษา แล้วก็สาธารณสุขค่ะ รวมไปถึงเนี่ยก็มีการปฏิรูประบบราชการในรอบหลายสิบปี เพื่อที่จะลดรายจ่ายของภาครัฐ แล้วก็ให้การบริการเนี่ยให้มันมีประสิทธิภาพมากขึ้น ซึ่งก็มีการลดจำนวนข้าราชการ แล้วก็มีการยุบแล้วก็ควบรวมกระทรวงเข้าด้วยกันค่ะ เพื่อที่จะลดการทำงานซ้ำซ้อนด้วย ซึ่งทั้งหมดนี้เนี่ยก็เพื่อเป็นการ support การเติบโตของประเทศ ที่เป็นการวางรากฐานในระยะยาว ซึ่งจะทำให้เวียดนามเนี่ยเติบโตได้อย่างแข็งแกร่ง และเป็นอีกหนึ่งเพชรงามในการลงทุนค่ะ สิ่งที่รัฐบาลพยายามทำเนี่ยมันก็สะท้อนไปในตัวเลขทางเศรษฐกิจ GDP ไตรมาส 3 นะคะ ที่เพิ่งประกาศออกมาเนี่ยก็โตได้ถึง 1.23% ทำให้ในช่วง 9 เดือนเนี่ย GDP ขยายตัวถึง 7.85% การส่งออกก็ยังเติบโตได้ดี ถึงแม้ว่าจะมีแรงกดดันจากนโยบายภาษีของสหรัฐ แต่ก็บอกว่าอัตรา 20%เนี่ยยังเป็นระดับที่เวียดนามยังแข่งขันได้ เพราะถ้าเราไปเทียบกับประเทศที่เป็นฐานการผลิตที่อยู่ใน tier เดียวกันอย่างจีนหรืออินเดียเนี่ยเวียดนามก็ถูกเก็บภาษีในระดับที่ต่ำกว่า ภาคการผลิตการลงทุนภาครัฐ การบริโภคก็ยังเติบโตต่อเนื่อง รวมถึง FDI ก็ยังเติบโตต่อเนื่องด้วยเช่นกันค่ะ ทางภาคการท่องเที่ยวเนี่ยก็เติบโตได้ดีด้วย นักท่องเที่ยวต่างชาติที่เดินทางเข้าเวียดนามก็เติบโตต่อเนื่อง year on year ซึ่งเวียดนามตอนนี้เนี่ยเป็นเหมือน hidden gem ของนักท่องเที่ยว โดยนักท่องเที่ยวหลักก็ยังคงเป็นจีนอยู่ถึง 40%แล้วข้อดีก็คือค่าครองชีพเนี่ยถูก ไม่ว่าจะเป็นอาหารโรงแรมหรือการเดินทางเนี่ยถือว่าถูกกว่าไทย ซึ่งภาครัฐเองก็สนับสนุนการท่องเที่ยวมีทั้งการฟรีวีซ่า การลงทุนโครงสร้างพื้นฐาน พัฒนาสนามบินทางด่วนต่างๆ รวมถึงมีการออกแคมเปญการท่องเที่ยวต่อเนื่องด้วยค่ะ ถัดมามาเข้ากองทุน Principal VNEQ กันเลยค่ะ ก็กองนี้ก็จะเป็นหนึ่งในกองทุนหุ้นเวียดนามที่มีขนาดใหญ่นะคะ จัดตั้งมาตั้งแต่ปี 2017 แล้วก็มีผลการดำเนินงานที่โดดเด่นในช่วงที่ผ่านมา รวมถึงได้รับ Morningstar 5 ดาวด้วยค่ะ อยากจะให้ดูทีมผู้บริหารของกองทุนก่อนเลย ก็ประกอบไปด้วยทีมผู้จัดการกองทุนที่มีประสบการณ์รวมทั้งหมด 7 ท่าน หลักๆ คือคุณชาตรี นอกจากนี้เนี่ยก็ยังมีทีมผู้จัดการที่ยัง มีคนที่สามารถสื่อสารภาษาเวียดนามได้คล่อง ก็เป็นประโยชน์มากต่อการลงพื้นที่ และสามารถสื่อสารกับคน local ได้จริง ๆ ซึ่งเป็นจุดแข็งของบลจ. Principal ค่ะโดยภาพรวมเนี่ยก็จะเห็นได้ว่าเรามีทีมบริหารกองทุนที่แข็งแกร่ง ซึ่งสามารถสร้างกระบวนการลงทุนที่แข็งแกร่งให้กับกองทุนได้ค่ะ ในส่วนของกลยุทธ์การลงทุนนะคะ เป็นการลงทุนแบบ Active คือผู้จัดการกองทุนเนี่ยเลือกหุ้นในประเทศเวียดนามโดยตรงเองเลย การที่ผลตอบแทนโดดเด่นก็ต้องบอกว่าเรามีการใช้ internal research เป็นการวิเคราะห์ข้อมูลเชิงลึก เพื่อคัดสรรหุ้นเข้า Universe การลงทุน ซึ่งทีมผู้จัดการกองทุนเนี่ยมีการลงไปพื้นที่จริงๆหรือที่เราเรียกว่า Site Visit ไตรมาสละครั้งค่ะ นอกจากนี้เองเราก็ยังให้ความสำคัญกับเรื่อง ของ ESG นะคะ โดยเฉพาะตัว G ที่เรียกว่า governance หรือธรรมาภิบาลในการคัดสรรหุ้นด้วย เราจะเน้นหุ้นที่มี quality จริงๆ เข้ามาอยู่ในพอร์ตของเราค่ะ ในส่วนของปรัชญาการลงทุนนะคะ กองทุนนะคะก็จะลงทุนโดยใช้แนวทาง Top Down เพื่อประเมินด้านมหภาพของประเทศเวียดนาม และ Bottom Up เพื่อประเมินมูลค่าที่เหมาะสมของหลักทรัพย์ที่สนใจลงทุน โดยใช้วิธีประเมินมูลค่าเนี่ยแตกต่างกันออกไปตามลักษณะธุรกิจค่ะ โดยจะลงทุนในหลักทรัพย์ที่เป็น Core Portfolio เฉลี่ยประมาณ 70-80% ของพอร์ตการลงทุนรวม โดยหลักทรัพย์ใน Core Portfolio เนี่ยจะต้องมีลักษณะตามกรอบ FMV หรือ Fundamental Momentum และ Valuation ค่ะ โดยปกติแล้วกองทุน Principal VNEQ เนี่ยจะลงทุนแบบกระจุกตัวหรือ High Conviction มีหลักทรัพย์ในกองทุนเฉลี่ยแล้ว 20-30 ตัวเท่านั้น และถือเงินสดเนี่ยเฉลี่ยประมาณ 5% ของพอร์ตการลงทุนรวม แต่ในช่วงที่สภาวะตลาดผันผวนนะคะ ผู้จัดการกองทุนเนี่ยอาจจะเพิ่มสัดส่วนของสภาพคล่องไปถึงประมาณ 10%ได้ค่ะ ในส่วนของพอร์ตการลงทุนนะคะ เราก็จะเน้นลงทุนในหุ้นขนาดกลางถึงใหญ่มีการเติบโตสูง และมีธรรมาภิบาลที่ดี กลุ่มอุตสาหกรรมที่มีน้ำหนักลงทุนมากที่สุดเนี่ยก็เป็นกลุ่มธนาคารมากถึง 46% แล้วก็ยังคงถือเป็นสัดส่วนหลักของพอร์ตค่ะ ซึ่งเราก็มองว่าเป็นกลุ่มที่จะเติบโตได้ดีไปกับเศรษฐกิจเวียดนาม แล้วก็เป็นกลุ่มแรก ๆ ที่จะได้ประโยชน์จากการอัปเกรดสู่ FTSE Emerging Market ที่จะเข้าลงทุนในหุ้นขนาดใหญ่ก่อน รวมไปถึงเป็นกลุ่มที่จะได้รับผลกระทบทางภาษีของสหรัฐเนี่ยน้อยมากๆค่ะ นอกจากนี้นะคะก็ยังมีกลุ่มอสังหาริมทรัพย์ประมาณ 18%ในปี 2025 นะคะ ก็เป็นปีที่นักลงทุนจำนวนมากเนี่ยเริ่มมั่นใจว่าอสังหาเวียดนามเนี่ยกำลังฟื้นตัวอย่างแท้จริง ก็เป็นสาเหตุที่ทำให้ property sector เนี่ย outperform ตลาดอื่นๆ ภาคอสังหาท่องเที่ยวนะคะ หรือ hospitality property เนี่ยมีแนวโน้มฟื้นตัวตามการฟื้นตัวของภาคการท่องเที่ยว ขณะที่อสังหาที่อยู่อาศัยหรือ residential property นะคะ ก็เริ่มเห็นสัญญาณของการฟื้นตัวตั้งแต่ช่วงปลายปีที่ผ่านมา โดยเฉพาะทางภาคใต้ของเวียดนามนะคะภาคอสังหาริมทรัพย์เนี่ยเริ่มกลับมาดีขึ้น ซึ่งเราก็มองว่ากลุ่ม property เนี่ยน่าจะมี upward earning ในช่วงที่เหลือของปีนี้ค่ะ กลยุทธ์การลงทุนของ Principal VNEQ ในช่วงที่เหลือของปีนี้นะคะ ทีมผู้จัดการกองทุนเนี่ยก็ยังเน้นลงทุนในบริษัทที่มีคุณภาพ และก็ปัจจัยพื้นฐานดีเป็นหลัก โดยพอร์ตการลงทุนโดยรวมก็ยังคงเน้นกลุ่มธนาคารเป็นหลักนะคะ แล้วก็มีการเพิ่มสัดส่วนของกลุ่ม Real Estate เพราะว่าจากการลงพื้นที่ไปในช่วงกลางปีที่ผ่านมา เห็นว่ามันมีการพัฒนาที่ดี โดยเฉพาะในทางภาคใต้ของเวียดนาม รวมไปถึงมีการเพิ่มน้ำหนักในกลุ่ม Retail Sale นะคะ จากการลงพื้นที่ของทีมผู้จัดการกองทุนในเดือนกันยายนที่ผ่านมา เริ่มเห็นแนวโน้มการเติบโตในอนาคตที่ดีค่ะ และนี่คือหนึ่งในบริษัทที่ทีมผู้จัดการกองทุนเนี่ยได้ไปเยี่ยมชมนะคะ ก็คือ Mobile World Investment Corporation หรือ MWG นะคะ เป็นบริษัทค้าปลีกที่ใหญ่ที่สุดในเวียดนาม เราเห็นโอกาสการลงทุนเนื่องจากบริษัทเนี่ยกำลังจะเริ่มรุกตลาดค้าปลีกสมัยใหม่ หรือที่เราเรียกว่า Modern Trade แบบ Mini Market ทางภาคเหนือของเวียดนามหรือฮานอย เนื่องจากภาคเหนือนะคะหรือฮานอยเนี่ยเป็นภูมิภาคที่ประชากรมีรายได้ต่อหัวในระดับสูง แต่ปัจจุบันมีสัดส่วนธุรกิจค้าปลีกสมัยใหม่เนี่ยยังน้อยกว่าโฮจิมินห์ซิตี้ค่ะทำให้ทีมผู้จัดการกองทุนนะคะ มองว่าเป็นโอกาสในการเข้าไปลงทุน ขยายสาขาเพื่อรับประโยชน์จากการขยายตัวของเศรษฐกิจ แล้วก็การเพิ่มขึ้นของคนที่มีรายได้สูงค่ะ ในส่วนของผลตอบแทนของกองทุนนะคะ จะเห็นได้ว่ากองทุนนี้เนี่ยได้รับรางวัล Morningstar 5 ดาว ถ้าดูผลตอบแทนย้อนหลังนะคะ เราก็ยังทำผลตอบแทนได้ดี โดย 6 เดือนอยู่ที่ 9% 1 ปี 10.1% 3 ปี 11.8% ต่อปี และ 5 ปี 12.4% ต่อปีค่ะ ถ้ากล่าวโดยสรุปนะคะ ตลาดหุ้นเวียดนามเนี่ยก็ยังมีปัจจัยบวกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องฟุตซี่ที่ประกาศยกระดับตลาดหุ้นเวียดนาม เข้าสู่ตลาดเกิดใหม่หรือ Emerging Market อย่างเป็นทางการ ที่มีแนวโน้มเนี่ยดึงดูดเม็ดเงินลงทุนจากต่างประเทศได้ทั้งจากกองทุนแบบ Active และ Passive ราว 5-6 พันล้านดอลลาร์ นอกจากนี้เองตัวเลขเศรษฐกิจเวียดนามที่เพิ่งประกาศออกมาเนี่ยก็เติบโตได้อย่างแข็งแกร่ง ขณะที่มูลค่าของตลาดหุ้นเวียดนามก็ยังอยู่ในระดับที่น่าสนใจ โดยปัจจุบันมี forward PE ที่ราว 11.2 เท่า หรือประมาณ 0.5 SD เมื่อเทียบกับค่าเฉลี่ยย้อนหลัง 5 ปีเนี่ย ซึ่งถือว่าเป็นระดับราคาที่ยังไม่แพง ทั้งหมดเนี่ยก็ทำให้เราเห็นโอกาสการลงทุนในหุ้นเวียดนาม โดยก็สามารถทยอยสะสมได้ในระยะกลางถึงยาว โดยกองทุนที่เราจะแนะนำในวันนี้นะคะ ก็เป็นกองทุนที่มีชื่อว่า Principal VNEQ กองทุน flagship ของบลจ. Principal ที่มีทีมผู้จัดการกองทุนที่เชี่ยวชาญ มากประสบการณ์ แล้วก็สามารถสร้างผลตอบแทนได้ดี และที่สำคัญได้รับรางวัล Morningstar 5 ดาวด้วยค่ะ วันนี้ก็ครบถ้วนนะคะ ทุกท่านสามารถกลับมาพบกับรายการ Principal Investment Opportunity ได้ใหม่ทุกวันจันทร์ 10 โมงเป็นต้นไป ทาง Facebook และ YouTube Principal Thailand สำหรับวันนี้พ่านพ่านกรกมลกิติพัฒนานนท์ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
ถ้าท่านผู้ชมสนใจลงทุนในกองทุนของบลจ. Principal สามารถสแกน QR Code ที่ขึ้นอยู่ เพื่อดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน Principal TH เพื่อสมัครเปิดบัญชีและลงทุนได้ทันที ไม่ว่าอยู่ที่ไหนท่านผู้ชมก็สามารถลงทุนได้ นอกจากนี้ท่านยังสามารถลงทุนผ่านตัวแทนจำหน่ายที่ได้รับการแต่งตั้ง ทั้งทางธนาคารและบริษัทหลักทรัพย์ชั้นนำทั่วประเทศได้เลยค่ะ หรือท่านผู้ชมมีข้อสงสัยใดๆ สามารถติดต่อสอบถามกับทีมงาน Principal Thailand ได้ทุกช่องทางเลยค่ะ